โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้รับเงินแล้วนะครับจำนวนเงิน ห้า ปอนด์ ห้า จี บี พี จากแอป Spin Day นะครับที่ผมได้ถอนไปหลายวันที่แล้วนะครับ แอปนี้ถอนอ่าไม่เกิน สาม เจ็ด วันไม่เกินไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ เร็วสุดก็คือ สาม วัน ถ้าช้าหน่อยก็ เจ็ด วันนะครับ แอปนี้ได้จริงแน่นอนนะครับ
Okay.
ตอนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ตอนที่อีเมลเงินส่งมาเนี่ยให้เรามากดที่มากดคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อยืนยันจำนวนเงินนะครับ ไม่งั้นเราไม่ได้เงินนะครับ ภายใน สามสิบ วันนะ ถ้า สามสิบ วันเรายังไม่ยืนยันเนี่ย เงินอาจจะไม่ได้นะครับ โอเค ในส่วนของอ่า PayPal นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เงินได้เข้ามาวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ อันที่จริงผมจะอัดตั้งแต่วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าพอดีลืมนะครับ ก็เลยมาอัดวันนี้นะครับ โอเคจำนวนเงินก็ ห้า ปอนด์ประมาณ สองร้อย บาท หรือว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าบาท ประมาณนี้นะครับ เรทก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีขึ้นมีลงนะครับ โอเค ก็ในแอปนะครับ วิธีการเล่นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับ ให้ทุกคนกดเปิดแอป หรือว่าดาวน์โหลดแอปเข้ามา แล้วก็กดเปิดเนี่ย ให้เพื่อนๆนะครับล็อกอินด้วย Facebook นะครับนะ มันจะมีให้ล็อกอินด้วย Facebook นะครับ แล้วก็เพื่อนๆล็อกอินเข้ามานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ให้ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่รูปคนตรงนี้ก่อนนะครับ ด้านล่างขวามือเลยนะครับ ด้านล่างเลยนะ โอเค มาที่รูปคนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมมันจะมีช่องให้เราใส่โค้ดนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆเอาโค้ดของเพื่อนมาใส่ก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดของเพื่อนก็ได้หรือว่าโค้ดของผมก็ได้นะครับ เอามาใส่ช่องนี้เพื่อนๆก็จะได้คะแนนไปฟรีๆนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งแสนคะแนนนะครับ ตรงนี้โอเคนะ ก็โค้ดของผมก็ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปใส่กันได้นะครับโอเค การเล่นแอปนี้ก็ง่ายๆนะครับ ให้เรามาที่เมนู spin ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น spin หมดเลยนะครับนะตรงนี้นะ มันจะเป็น spin นะครับ เป็นการเล่นเกม spin นะครับ โอเค พอเรากดเลือกแล้วเนี่ยเลือกอันไหนอันอันไหนก็ได้นะครับ มาแบบนี้นะครับ ให้เรากด spin ได้เลยนะครับ กด spin แบบนี้นะครับ ถ้ามันได้ตัวเหมือนกัน สาม ตัวเนี่ยจะได้คะแนนไปนะครับ มันจะลุ้นคะแนนให้เรานะครับ โอเค แต่ถ้าเราได้ค้อนตัวนี้ คุณได้ค้อน สาม ตัวเราก็จะได้ไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ตามเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับที่จะได้นะ โอเค ใครโชคใครที่โชคดีก็อาจจะได้นะครับ โอเค การเล่นก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ แล้วก็เมื่อกี้มันเมื่อกี้จะมีกระปุกหมูออมสินกระปุกหมูด้วยนะครับ กระปุกหมูแบบนี้นะครับ ให้เรารีบกดนะครับ แล้วก็รีบตีให้มันแตกนะครับ รีบตีเลยนะครับ เราก็จะได้ลุ้นคะแนน หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน คะแนนนะครับ โอเค พอเรากด รับคะแนนแล้วเนี่ยมันจะมีโฆษณาขึ้นมา ก็ให้เราดูโฆษณาให้มันจบเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เรากดปิดโฆษณาไปนะครับ เราก็จะได้คะแนนมา โอเคนะ การหาคะแนนก็มีเล่นสปินแล้วก็กดตีหมูนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปิดกล่องนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนสังเกตที่ขวามือตรงนี้มันจะมีหีบสมบัตินะครับ ให้เรามากดเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ได้กดผมได้เปิดหมดแล้วนะครับ ถ้าเราได้ของตามที่เขากำหนดบนนี้นะครับ เราก็จะได้คะแนนจะได้คะแนนไปนะครับ อย่างเช่นถ้าเราได้หนึ่งชิ้นเราก็จะได้ หนึ่งพัน นะครับ แต่ถ้าเราได้สูงสุด ห้า ชิ้นเราก็จะได้ สิบ ล้านเลยนะครับ สิบ ล้านก็จะเท่ากับ สิบ ปอนด์นะครับ โอเคนะ การเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค
Agak lagi.
ใครสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อดาวน์โหลดได้นะครับ การเล่นก็ง่ายๆนะครับ สามารถหาเงินได้จริงแน่นอนนะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม